ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารัก นับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 ตุลาคมโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลยใบนี้ ครับแนวทางคู่2ตัว แนวทางเด่นล่าง2 3 5 10หน่วย2 3 5 10หน่วย2 3 5 10หน่วยนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผม ทีนภัส เบ่งปัน วิ่งบน5ตัวเดียว705 905 945 947วิ่งล่าง2ตัวเดียว2 4 2 7 2 9คู่บนล่าง0 4 0 5 4 5 4 7 7 0 7 5 9 0 9 4 9 5 9 7นะท่านผู้ชม9597นะ แนวทางบนล่าง ไปต่อครับผมใบนี้ วิน2ตัวบนล่าง0 2 3 5 7 8 0 2 3 5 7 8นะท่านผู้ชม ก็เบ่งปัน6ตัว เบ่งปัน6ตัวนะท่านผู้ชม 6ตัว แล้วก็จับชุด02 03 05 07 08 23 25 27 28 35 37 38 57 58 78นะ ต่อไป ครับผมใบนี้ จับตรองเต้มเด่น3ตัว918 818 918 818นะ918 818 2ชุดแบ่งปัน2ชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ครับหลักหน่วยบน3 4 5 7 8 3 4สรุปแล้วชูน3ชูน3ชูน4นะ ชูน2ตัวชูน2ตัว ชูน2ตัวนะชูน3ชูน4ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางบนล่าง5กับ2 50 53 59 50 53 59แบ่งปัน3ชุดแบ่งปัน3ชุดนะท่านผู้ชม ไปต่อครับผมใบนี้ครับ แต้ม110หน่วย แต้ม110หน่วย57 89 23 57 89 23 57 89 2และก็3 ก็แบ่งปัน6ตัวนะแบ่งปัน6ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ถ้าว่าชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ครับเด่น2ตัวล่าง เด่น2ตัวล่าง02 05 07 12 13 15 21 22 23 25 51 52 57 61 65ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยล่าง10หน่วยล่างนะ0125 0125 0125ต่อไปครับผมใบนี้ เทพบันลือสู่ขั้นเทพ ก็เบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม40 41 42 46 47 140 240 460 740 142 461 741 462 742 467นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ธนพัฒน์ เบ่งปัน110หน่วยแบบ3ตัว792 792นะ792 792ท่านผู้ชม อดีตที่แล้ว358ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเบ่งปันแนวทาง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ6กับ2นะ6012 4623 567182 567182ยังไงขอบคุณอย่างมากนะ ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับ เป็นแนวทางดั่งเม็ดทรายดับหลักสิบนะ ดับหลักสิบ ตัวเดียวเบ่งปันดับ3ดับ3ตัวเดียวเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ในตอนใหม่นี้ก็เบ่งปันดับ3ดับตัวเดียว3ดับ3ตัวเดียว ไปต่อครับผมใบนี้10หน่วยบน0137 0137 0137นะ4ตัวนะ4ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ครับชุดบนล่าง8 4 5 4 5 8 4 7 4 7 5 7 2 5 2 7 5 5 1 8 0 8 1 7 1 6 0 7 0 6นะ ละอ่อนเหนือ ละอ่อนเหนือเนาะเจ้าของข้อมูลนะ ไปต่อครับผมใบนี้ชุดต๊ด3ตัว ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะสรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งบานอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ครับนภัสแจ่มจรัสศรีเบ่งบานอีกแล้ว306 307นะก็ไล่ไปเนาะ649 748ก็ไล่ไปนะท่านผู้ชม ก็ไล่ไปนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยวิ่งบนล่างตัวเดียว5คู่5 6 6 5นะ5 5 5 7 5 8 5 9แบ่งปันรวมแล้ว4ชุดนะ4ชุด ยังไงก็ขอบคุณนะขอบคุณอย่างมาก ไปต่อครับผมใบนี้ เวียงพิง ดับเต็มล่าง ดับคู่2ตัวด้วยเต็ม5นะ เวียงพิงดับคู่0 5 1 4 2 3 3 2 4 1 5 0 6 9 7 8 8 7 9 6นะ คู่ดับ2ตัวล่างด้วยแต้ม ไปต่อครับผมใบนี้ คูณบ้านตาดวิ่ง6ตัวเดียว0 6 9 0 9 6 1 6 9 1 9 6 3 6 6 3 6 9 9 6 3 6 9 3 9 6 9 3 6 9 6 3นะ โคนบ้านตาดนะ ต่อไปครับผมใบนี้เดี๋ยวท่านดับหลักร้อยเบ่งปันดับศูนย์ ดับศูนย์ตัวเดียวเนาะ ดับตัวเดียวศูนย์ดับศูนย์ตัวเดียวท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไปต่อครับผมใบนี้ ดับหลักร้อยอีกหนึ่งแนวทางดับ3ดับ3นะ ดับตัวเดียว3ดับ3 1ตัว ยังไงก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้10ล่างแบบ2ตัว6 9 6 9แนวทางที่แล้ว70นะ แนวทางที่แล้ว70นะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน69เนาะ69ยังไงก็ ขอบคุณอย่างมากนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ปรีชาท่านปรีชา ชุดเดียว98วิ่ง9ตัวเดียวเน้นบน198 098การ95การ95การ95ต่อไปครับผมใบนี้ครับ3ตัวตรองราชนุช ก็แบ่งปันในทางหลักร้อย3หลัก10 15หลักหน่วย48 314 318 354 358 314 318 354 358นะ ต่อไปครับผมใบนี้เวียงพิง8014 8014 8014นะ4ตัวเบ่งปัน4ตัวนะ ให้พิจารณา เวียงพิงเนาะท่านเวียงพิง เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลัง เจอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ไปต่อครับผมใบนี้ ปุ๊ริน ก็แบ่งปันแนวทาง110หน่วยฟังซ้ายมือ926หลักละ4ตัวแต่เน้น926 826 036 136 26 36 38 06นะ และก็926 928 138 036 28 26 38 26 06 62 26 72 82 08นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันแนวทางล่าง0ตัวเดียวคู่06 08 09กลับตัวด้วยนะ06 08 09นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักเอ้ย ต่อไปครับผมใบนี้ครับ19เบ่งปันตัวเดียวเนาะเบ่งปันตัวเดียว4แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะแนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน4ตัวเดียวตัวเดียว4 4ตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน7นะท่านผู้ชมนะ ไปต่อครับผมใบนี้ ดั่งเม็ดทรายเด่นบน2ตัว69 09นะไม่ใช่69นะ09ในทันที่แล้ว67ผ่าน7ถ้าว่าชมคลิปนี้ก็เราคงเจอกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม